สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม KRM20 นะฮะ แล้วก็วันนี้ FIFA ONLINE3 เขาอัปเดต นักเตะชุด 10WC กับ 06 UCL มานะครับผม แต่ ตอนนี้คือแพ็ค นี่ฮะ แพ็ค 10WC เข้ามาแล้ว ก็วันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูกัน ก็จะมี top 7 1 ใบ top 7 ด้วยนะ top 7 แค่ 1 ใบ แล้วก็ top 10 2 ใบ top 30 3 ใบ top 54 ใบ แล้วก็ top 100 อีก 4 ใบนะครับ ไม่มีเงินแพ็ค 800 บาท ไม่มีเงินแถมเหมือนพวกแพ็คพวกนี้นะ แต่อนาคตก็ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะมีเข้ามา มาครับ ผมจะมาเปิดให้ดู ซื้อก่อน เรียบร้อย ขอดูแป๊บหนึ่งว่าตัวอะไรแพง ผม mark จริงผม mark ไว้แล้วแหละว่าผมอยากได้ตัวอะไร 10WC นี่ ฮิกุอิน ตัวนี้นะ stat แม่ง อย่างที่รู้ๆกันอะเกาหลีแม่งแพงอะ ก็อยากได้เป็นธรรมดา มาครับ เริ่มต้นที่ top 100ก่อน 4 ใบ เนต้า103เลยนะ แต่ฮิโกอิน ฮิโกอิน ฮิโกอิน ไม่มีใครเปิดได้อะหรือว่าไง 4M เอาเด ผมว่ามีคนเปิดได้แล้วแต่เขาไม่ขายกัน มาครับ top 100ใบแรก เดียร่า 600,000 อยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย ช่างมัน เราดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ใครวะ ไม่รู้จักอ่ะ โอ้มาเช 5 ล้าน นาบาส 2 ล้าน top 100ผ่านไปได้ 7M มา 800 นี่ 60 100 ต้อง 120 ขึ้นนะ เพิ่งจะได้ แค่ 7M มา top 50 อินเนสตา อะไรพวกนี้ออกให้ผมหน่อยเถอะ ตัวแพงๆอ่ะ มาให้หมด อเล็กซง 2 ล้าน เดยอง 3 ล้าน ฟัก มาต้าอีก 3 ล้าน แล้วก็ โก ผมจะอ่านว่ามาร์คซักเกนเบิร์กตลอดเลย ตัวละ 9 ล้านนะฮะ มา top 30 top 30 บุสเกต บุสเกตตัวเท่าไหร่เนี่ย 4 ล้าน ต้องมีลุ้นแหละ มาครับ ตัวแรกปีเก้ 41 ล้าน เริ่มมาละ ตัวที่2มาร์คไซเคิลเบิร์กผมมาอีกแล้วนะ 9M แล้วก็ตัวที่3ปึ๊บ 4M อินโกอินผมมาแล้ว อินโกอินผมมาแล้วนะ ถือว่าบรรลุเป้าแล้วแหละ ทีนี้ก็ต้องรอราคาตลาดนักเตะมันอัพเพิ่มขึ้นนะครับผม มา top 10 2ใบ จบที่ปีเก้ เฮ้ย ตัวนี้ได้40 กว่าล้านอยู่แล้ว มาครับ ตัวแรก ได้2ใบนะ ตัวแรก ตัวที่1จะปึ๊บ 42อะดาวิดวิยาโหแม่งเอ้ย โคเซ่อะไรพวกนี้น่ะดิ โคเซ่ก็น่าสนนะ ปีเก้2ตัวสุดท้ายเลยฮะเว้ย มา top 7มาสุดที่ซัวเรส52 ล้าน <sighs> มาครับ 5 4 3 2 1 ไป ชิบ ลามอส57มันแพ็คนี้ผมว่ามันคุ้มอยู่แล้วนะ แต่จะคุ้มมากคุ้มน้อยมันอยู่ที่การเปิดของแต่ละคนน่ะ แต่ผมว่าผมเจ๊งว่ะ รามอสเนี่ย คนแม่งเปิดได้เป็นร้อยเลย 40 กว่า M มาเซคันเบิร์กตัวแรก กดไปเดบวก2รออะไรล่ะ เรียบร้อย แตกไป เฮ้ย ได้บวก1กลับคืนมาโอเค ปิเก้ 80 กว่า M บวก2ไม่ดิ บวกแม่ให้หมดอ่ะ ติดนะ ลง โอเค สรุปวันนี้ผมได้มาเท่าไหร่เนี่ย ใครนับทันก็พิมพ์ใต้ COMMENT ไว้ได้นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ